สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกันทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับวันนี้เช่นกันนะครับเราจะมีเสือเนื้อหาสาระ ดีๆนะครับที่จะนำนำมาเสนอนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับสิบสองสิงหาคมนะครับวันนี้ประเด็นที่เราจะพูดกันเรื่องคุณค่ามะลิตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยกันนะครับเอาละครับวันนี้ผมอยู่กับแพทย์แผนไทยประยุกต์กนกวรรณหัวไผ่แพทย์แผนไทยปฏิบัติการกองวิชาการและแผนงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอปอกลับมาพบกันอีกแล้ว
ใช่ห่างหายไปนานนะคะเนี่ย
นะครับ ห่างหายไปนานใช่เมื่อวานวันแม่ต้องบอกว่าผมเมื่อวานพี่ไปไหว้แม่เนาะดอกมะลิแพงมากเลย
ค่ะ ปีหน้าต้องปลูกเองนะพี่เอก
<laughs> ปีหน้าก็จะปลูกเองแล้วก็ไปหัดร้อยร้อยมะลิ
โอเค อาจจะมีคนสูญเสียเลือดจำนวนหนึ่ง
<laughs> อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเอออันนี้ก็เป็นแบบว่าเออเป็นการที่แบบเรานำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยในวันนี้นะครับว่าเราจะพูดถึงเรื่องมะลิเนี่ยแหละครับเราอยากรู้แล้วครับว่าทำไมเนี่ยถึงใช้มะลิเป็นสื่อแทนใจเนื่องในเทศกาลวันแม่ครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกงี้ค่ะว่ามะลิเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม
อืม
แล้วก็มีสีขาวนะคะแสดงถึงความรัก อันบริสุทธิ์และอ่อนโยนนะคะซึ่งเราก็ใช้เป็นสัญลักษณ์แทนในเรื่องของวันแม่แห่งชาตินะคะนอกจากสีฟ้าแล้วก็คือดอกมะลิอะค่ะที่เราจะแสดงความรักในช่วงของวันแม่แห่งชาตินะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะมะลิเนี่ยเราไม่ได้มีประโยชน์แค่สำหรับแสดงความรักอย่างเดียวนะพี่
อืม ครับ อืม อืม อ่า
เรามีการนำดอกมะลิเนี่ยมาใช้ประโยชน์เยอะแยะมากมายทั้งจากพวงมาลัยที่พี่เอ็กซ์จะไปหัดร้อยนะคะในปีหน้านะคะ
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็
เออ
นำไปใช้เป็นส่วนประกอบหลักๆเลยก็คือดอกมะลิเช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืมโอ้โหต้องบอกว่าเนี่ยคุณค่าก็เยอะแยะเลยนะครับเป็นสื่อรักแทนใจระหว่างแม่และก็ลูกด้วยอันนี้ต้องเป็นเป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับวันแม่แห่งชาติเราจะต้องนำดอกมะลิไปไหว้คุณแม่นะครับเอาละครับและมะลินะครับตามสรรพคุณตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเราอยากจะรู้นะว่าสื่อที่เราเป็นสื่อรักของแม่เนี่ยตรงนี้และตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเขามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะมะลิเนี่ยมีรสหอมเย็นนะคะช่วยสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจนะคะช่วยแก้อาการอ่อนเพลียแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะแล้วก็ยังทำให้รู้สึกชื่นใจด้วยค่ะ
อืม โอ้อันนี้ต้องบอกเยอะแยะมากเลย
พี่ เยอะค่ะแล้วก็
ครับ
มะลิเนี่ยยังเป็นส่วนประกอบในตำรับยาที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักแน่ๆ
ครับ อืม
รู้จักแน่นอนเลยนะคะวันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างสองตัวอย่างตัวยานะคะอย่างแรกเลยก็คือตัวยาหอมเทพจิตค่ะตำรับยาหอมเทพจิตใช่
ครับ อืม เทพจิต รู้จักดีเลยครับ
ใช่ค่ะอ่ะ
ผมพกติดตัวเลยนะเนี่ยเทพจิตอืม
ใช่ติดตัวตลอดเวลาช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะจะต้องมียาหอมเทพจิตติดตัวนะคะยาหอมเทพจิตเนี่ยมีส่วนประกอบหลักเลยก็คือดอกมะลินะคะมีสรรพคุณช่วยในเรื่องของแก้ลมกองละเอียดเป็นไงคะรู้จักไหมคะ
อืม <laughs> ใช่ใช่ อืม อืม ลมกองละเอียดอ่างงง
อาจจะยังงงงงว่าคืออะไรใช่ไหมคะ
ครับ
อาการของแก้ลมกองละเอียดตรงนี้ค่ะก็ได้แก่อาการหน้ามืดนะคะตาลายนะคะหรือว่าอาการที่เรารู้สึกใจหวิววิงเวียนหรือว่าคลื่นไส้อาเจียนตาผ้าคล้ายจะเป็นลม
อืม อืม อันนี้ผมผมเคยเป็นตอนเมารถอันนี้เกี่ยวไหม
ก็
รู้
เป็นสาเหตุที่อาจจะทำให้เกิดอาการนี้ได้
รู้สึกวิววิวที่ที่ภาษาแผนไทยเขาเรียกสวิงสวาย
วงงง <laughs> ประมาณนั้นใช่ค่ะ
<laughs> ใช้ได้ใช่ไหมครับอันนี้อ๋อ
ใช้ได้ค่ะถ้ามีอาการเหล่านี้ใช้ได้เลยหรือว่าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเวลาเราเดินออกไปข้างนอกนะคะเราจะรู้สึกว่ามันร้อนๆมัน
อืม อืม
ใจสั่นเริ่มตาผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้บรรเทาอาการเหล่านี้ได้นะคะตัวยาหอมเทพจิตนะคะแต่ว่าวิธีการรับประทานนะคะ
อ๋อ ครับ อืม
ในบัญชียาหลักแห่งชาติเนี่ยแนะนำให้รับประทานนะคะครั้งละหนึ่งถึงหนึ่งจุดสี่
อืม
กรัมนะคะรับประทานเมื่อมีอาการแต่ไม่ควรเกินวันละสามครั้ง
อืม ครับผม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะต้องระวังในผู้ผู้ที่แพ้
อืม
เกสรดอกไม้นะคะเพราะว่าตัวตำรับยาหอมเทพจิตเนี่ยมีเกสรดอกไม้เป็นส่วนประกอบนะคะอย่างที่บอกว่าก็มีมะลิเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักนะคะแล้วก็การใช้ร่วมกับยากลุ่มของเลือดกันเลือดเป็นลิ่มนะคะหรือว่า
อืม ครับ อืม
สารที่จะ ต้านการเจ็บจับตัวของเกล็ดเลือดอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยาหอมเทพจิตเนี่ยจริงๆมี
อืมครับ ครับ
การศึกษาหรือว่างานวิจัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพเรื่องการนอนหลับด้วย
โอ
นะคะ
้ดีเลย
ว่ามีส่วนช่วยหรือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีนะคะที่ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น
หมายถึงทานยาสมุนไพรเทพจิตเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้หลับดีขึ้น
เขาบอกว่าคุณภาพการนอนหลับเนี่ยดีขึ้นในกลุ่มของตัวอย่างผู้ทดลองค่ะ
อื ม ใครที่นอนไม่หลับและมีอาการอย่างที่คุณหมอปอบอกมาเมื่อกี้ก็ใช้ยา
สามารถใช้ได้ค่ะแต่ก็ดูข้อควรระวังนิดนึงว่าเอ๊ะเราเข้าข่ายอะไรหรือเปล่าถ้าเราแพ้ดอกไม้เยอะๆเนี่ยเราก็ต้องระวังและกินไป
ใช้ได้ อืม
ผื่นขึ้นไหม
เออ
อ่าหรือว่ามีอาการแพ้แสดงออกมาเนี่ยอาจจะเกิดจากการแพ้ส่วนผสมในตัวยาหอมเทพจิตได้ค่ะ
ครับ ครับท่านใดที่ใช้ก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับว่าเราอยู่ในเกณฑ์ข้อควรระวังตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วถ้ามีอาการอย่างที่คุณหมอบอกไปใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช้ได้ค่ะแล้วก็อานี้ทิกทิกนี้ต้องบอกว่ามาบอกแทบทุกครั้งเวลาที่มารายการนะคะก็คือการใช้ยาหอม
ครับ ครับ อืม อืม
ปัจจุบันแม้จะมีในรูปแบบของแคปซูลยาอัดเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวิธีการใช้ยาหอมที่ดีที่สุดคือการชงกับน้ำอุ่น
ครับผม อ๋อ
นะคะเพราะว่า
น้ำอุ่นน้ำอุ่นก็คือแบบน้ำอุ่นที่แบบว่าเราสามารถดื่มได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะน้ำอุ่นๆนะคะอุณหภูมิอุ่นๆเพราะว่าถ้าเกิดเราร้อนเกินไปเดี๋ยวลวกลวกปากเนาะ
เออใช่
<laughs> ก็คือให้ชงกับน้ำอุ่นนะคะตัวนี้มันจะช่วยให้การออกฤทธิ์ของยาหอมเนี่ยดีขึ้นนะคะประสาทสัมผัสของเรานอกจากได้รับทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ยังได้กลิ่นของเขาด้วยนะคะ
<laughs> อืม อืม ครับอุ่นของแต่ละคนต่างกันบางคนบอกว่าเนี่ยอุ่นของเขาแล้วหูจะเราไปกินโอ้โหปากแทบแทบเบิร์นเลย
<laughs> เดือดเลย ใช่ อาจจะต้องต้องดูดูนิดนึงนะคะอาจจะมีควันขึ้นเบาๆอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ <laughs> ใช่เพื่อว่าให้สรรพคุณเนาะอย่างที่คุณหมอบอกไปเขามีการละลาย
ใช่ค่ะ ใช่
ละลายตัวแล้วก็
กลิ่น
กลิ่นด้วย
หลักหลักๆเลยคือเราจะได้กลิ่นของเขากลิ่นของสมุนไพรเนี่ยก็จะช่วยให้การออกฤทธิ์เนี่ยมันดีขึ้นค่ะพี่
อืม พูดเรื่องยาหอมแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ต้องบอกไม่ชอบยาหอมเลย
พี่ไม่ชอบยาเลยเลย
ต้องบอกว่าใช่ แต่แต่ตอนตอนเด็กๆไง
ค่ะ
กะพ่อจะชงยาหอมให้กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้กินอีไม่อยากกินแต่พอเรามาอยู่กรมแพทย์แผนไทยเนี่ยเนาะการกินยาหอมเนี่ยสำหรับแพทย์แผนไทยเนี่ยถือเป็นเรื่องปกติเลยและสิ่งที่เราได้ไม่รู้อายุมากขึ้นหรือเปล่านะกินไปแล้วรู้สึกแบบหูยมันโล่งหมดเลยนะทั้ง
ใช่ ใช่ใช่
สมองทั้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันกระปรี้กระเป๋าขึ้น
ใช่มันช่วยกันแบบเหมือนกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเราใช่ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นสรรพคุณที่ดีของยาหอมที่
เกี่ยวกันใช่ไหมครับตอนนี้ อืม อย่างขับรถนานๆอย่างเงี้ยนะแล้วเรารู้สึกมากินยาหอมเนี่ยโอ้โหดีเลยผมพกติดตัวตลอดตรงนี้
เกิดขึ้นได้ เยี่ยมเลยค่ะ
นะครับเออและอีกหนึ่งตัวแหละครับตัวนี้เทพจิตไปแล้วสรรพคุณเยอะแยะมากมาย
ค่ะอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวยานะคะเรียกว่าตำรับยาประสะจันแดง
ครับ ประสะจันแดงอันนี้ก็อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ
เป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติค่ะแต่ว่าสรรพคุณของเขานะคะก็คือช่วยบรรเทาอาการไข้นะคะแล้วก็แก้ร้อนในกระหายน้ำแต่ว่าตัวยาเนี้ยต้องบอกว่าใช้ในผู้ใหญ่เนาะเราใช้กันทั่วไปอยู่แล้วแต่ว่าในเด็กนะคะเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่หกขวบเลย
ครับ อื ม อืมหกขวบขึ้นไปเนาะ
นะคะ หกขวบขึ้นไปแล้วก็สามารถใช้ตัวยานี้นะคะในเรื่องของบรรเทาอาการไข้ตัวร้อนนะคะแล้วก็แก้การร้อนในกระหายน้ำได้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ควรระวังเลยนะคะสำหรับการใช้ยาตำรับประสาทจันแดงเนี่ยก็คือควรระวังในผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นไข้เลือดออก
อืม อืม อืม
แล้วเราจะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออกเนาะเราก็ต้องดูอาการต่างๆและก็ที่สำคัญเลยก็คือโรคไข้เลือดออกเนี่ยคุณมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้เกิดไข้เลือดออกก็คือ
ใช่ อืม อืม
ยุงนะคะอาจจะไปโดนยุงกัดมาหรือ
อืม
เพื่อนเราหรือคนใกล้ตัวเราเนี่ยเป็นไข้เลือดออกแล้วพอเรามีอาการไข้เนี่ยก็ให้ต้องต้องสงสัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออกไว้ก่อนค่ะ
อืม เพราะบางทีอาการไข้มันมันมันคล้ายๆกันนะไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ใช่จะมีการไข้ไข้เหมือนกันค่ะ
อืมแต่ถ้าอยู่ดีๆถ้าเรามีไข้สูงแล้วอีกวันหนึ่งเราเราตัวเย็นปรับเลยอันนี้เราก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นไข้เลือดออกและที่บ้านมีแหล่งลูกน้ำยุงลายอันนี้เข้าเกณฑ์เลย
ชัดอาสงสัยว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ข้างบ้านเป็นบ้านเราเป็นอ่าเริ่มและเริ่มเขา
อืม หาหมอได้เลยนะครับไปตรวจหาสาเหตุของอาการไข้
ใช่ครับ ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราใช้ยาตำรับเนี้ยอาจจะช่วยมันจะบดบังอาการ
แต่ช่วงเนี้ยคนเป็นไข้กันเยอะ
ใช่
นะครับโดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่และสมมุติถ้าเป็นไข้แบบว่าไข้แบบตากฝน
อ่า
และกลับบ้านไปแล้วรู้สึกมีอาการไข้อย่างเงี้ยอันนี้ทานได้เลยไหมตอนนี้
ถ้าถ้าเรามีอาการแบบตัวร้อนนะคะหรือว่าแบบร้อนในกระหายน้ำช่วงนี้อากาศร้อนๆก็สามารถที่จะใช้ยาประสาทจันแดงได้ค่ะ
อืม โอ้อันนี้ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ถึงขนาดเป็นไข้ไข้หวัดใหญ่
ใช่
นะครับเป็นไข้จากการแพ้อากาศนะอะไรพวกนี้
ค่ะ
ใช้ได้เลยประสาทจันแดง
ใช่ค่ะแต่ว่าการใช้ยานะคะก็ควรจะดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วติดต่อกันสามวันเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้นะคะแนะแนะนำให้ไปพบแพทย์เพิ่มเติมค่ะ
อืม อืมเพราะปกติเนี่ยเราใช้ประมาณวันสองวันอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วอันนี้ก็
เริ่มดีขึ้นใช่ค่ะ
ฝากไว้อีกหนึ่งตัวยานะครับเอาละครับสำหรับสองตัวยาที่บอกไปในเบื้องต้นเนาะเป็นเกี่ยวกับเรื่องมี
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผสมของมะลินะครับแล้วอยากจะถามว่านอกจากตำรับยาแผนไทยนะที่มีส่วนผสมของมะลิแล้วเนี่ย
ค่ะ
มะลิสามารถนำมาทำอะไรได้อีกครับเท่าที่รู้เนี่ยเอามาลอยลอยน้ำดอกมะลิได้ที่ผมรู้อย่างหนึ่งนะเออ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้อีกวิธีหนึ่งแต่มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือในเรื่องของสุคนธบำบัด
สุคนธบำบัดคืออะไรครับคุณหมอครับ
สุคนธบำบัดนะคะก็คือการบำบัดรักษาอาการด้วยกลิ่นคือการใช้กลิ่นในการรักษาอาการนะคะ
อืม
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราจะรู้จักในหลายๆอย่างอย่างเช่นอ่ะน้ำมันดอกกุหลาบอ่ะน้ำมันลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับตัวมะลิเองเนี่ยก็ใช้น้ำมันหอมระเหยจาก
อืม ครับ
ดอกมะลิเนี่ยสำหรับบรรเทาอาการ
อืม
เครียดได้ด้วยนะ
อืม
เขาบอกว่าช่วยบรรเทาอาการเครียดใช่ช่วยบรรเทาความเครียดแล้วก็ช่วยให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ
ช่วยความเครียดได้ด้วย ครับหรือว่าเนี่ยผมเดินทางไปไปกับกรมอะเนาะเราเข้าไปดูสปาสปาตอนนี้นะครับเป็นสปาเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติซะส่วนใหญ่
แล้ว ค่ะ อืม อา
กลิ่นที่ผมชอบที่สุดนะในสปานะ มะลิเนี่ยแหละ
อา
มันดู fresh มากเลย
ใช่ ใช่ค่ะมันจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็เขายังบอกว่า
อืม อืม
มีส่วนสำคัญในการช่วยกระตุ้นประสาทถามว่ากระตุ้นแบบไหนกระตุ้นสำหรับประสาทคนที่แบบรู้สึกมีความอ่อนล้าทางด้านจิตใจ
อืม อืม
หรือว่าคนที่กำลังรู้สึกแบบ ง่วงซึมอ่อนเพลีย
อืม
อันเนี้ยตัวดอกมะลิเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะแต่ว่าวิธีการใช้เนี่ยที่พี่เอกบอกเนี่ยในสปาเนี่ยนอกจากเราจะใช้กลิ่นแล้วเนี่ยเรายังใช้
เออ อืมอ๋ออืม
เป็นน้ำมันนวดด้วยค่ะ ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ
นวดรักษารีดเส้นนะได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้กลิ่น่ด้วยได้ยินเสียงดนตรีเพราะๆด้วย
ใช่ค่ะแล้ว ใช อา
เราก็หายเครียดนะครับคุณ
ใช่เหมือน wellness เนี่ยประสาทประสาทสัมผัสของเราทั้งห้าเลย
เออใช่อันนี้ถือว่าเป็นอะไรอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นทางออกเกี่ยวกับเรื่องความเครียดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็ดูแลสุขภาพไปด้วยคุณหมอครับมีคำถามเพื่อนผมเองแหละครับถามมาว่าคุณหมอครับที่บ้านปลูกมะลิไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ออกดอกด้วยนะครับทุกปีเลยนะและที่สำคัญเขาถามว่าเขามีอาการนอนไม่หลับนะฮะอาจจะแบบทำงานเยอะคนนี้ทำงานเยอะทำงานดึกด้วยและเขาถามว่าเขาสามารถที่จะเด็ดเอาดอกมะลิเนี่ยที่บ้านเขาเนี่ยนะเป็นดอกบานๆอะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นน่ะเอามาไว้บนหัวนอนได้ไหม
อืม ได้ค่ะ
ได้เช่นกัน
ได้เช่นกันแล้วก็ดีด้วยเพราะว่าอันนี้มันไม่ผ่านการสังเคราะห์นะคะ
อืม
แล้วก็เอาดอกมะลิเนี่ยมาวางไว้ใกล้ๆหัวนอนมันก็จะได้กลิ่นกลิ่นของเขาก็ช่วยให้เราแบบสดชื่นด้วย
อ๋อแค่กลิ่นสัมผัสกลิ่นตรงนี้ก็ช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วโอ้ต้องบอกว่าอย่าลืมนะครับอย่าลืมปฏิบัติตามนะครับคุณเพื่อนอันนี้ถือว่าเป็นข้อแนะนำจากคุณหมอปอว่า
ผ่อนคลาย ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำถูกต้องแล้วนะครับเอาไปนอนแล้วคุณจะทำให้แบบว่ากระบวนความคิดหรือว่าความเครียดที่คุณมีอยู่ลดลงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับโอ้และก็ที่สำคัญนะครับคุณหมอครับเมื่อกี้เราพูดถึงสุคนธบำบัดไปแล้วบางคนอยากจะรู้ว่าเรื่องอาหาร
อาค่ะ
อาหารที่ว่าเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดตรงเนี้ยเขาเอาดอกมะลิไปใช้ยังไงครับ
ต้องบอกว่าดอกมะลิเนี่ยเราใช้แต่งกลิ่นแต่งกลิ่นโดยทั่วไปในเรื่องของอาหารอยู่แล้วนะคะแล้วก็เอามาทำ
เออ
แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเราไม่มีตู้เย็นนะพี่แต่ก่อนเนี่ยเราจะกินน้ำก็จะไปจับโอ่งค่ะเขาก็จะนำเคยได้ยินเรื่องของน้ำลอยดอกมะลิไหมคะ
อืม อืมใช่ ครับ
อ่ะก็คือน้ำที่มีกลิ่นของดอกมะลินะคะวิธีการก็คือนำดอกมะลิเนี่ยล้างให้สะอาดเลยแล้วก็เอาไปใส่ ในโอ่งปิดฝาไว้อีกหนึ่งคืนพอวันต่อมาเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะหอมดอกมะลินะคะตรงนี้เขาช่วยให้เราเนี่ยสดชื่นผ่อนคลายแก้อาการอ่อนเพลียได้ด้วย
อืม พูดถึงเรื่องน้ำผมเล่านิดนึงเมื่อย้อนไปสามสิบปีได้นะครับ
ค่ะ อุ้ยแก่แก่ <laughs> ไม่ใช่
สี่สิบกว่าแล้วครับตอนนี้นะครับบ้านที่ฝั่งธนนะครับบ้านผมอยู่ฝั่งธนก็อยู่เป็นครอบครัวนะครับเป็นเครือญาติกันที่บ้านจะมีตุ่ม
เออ ค่ะ ค่ะ
รองน้ำฝน
อืมโอ่งใช่ไหมคะโอ่งเล็ก
นะครับโอ่งเป็นโอ่งเลยเป็นโอ่งรองน้ำฝนและและป้าเนี่ยจะเอาน้ำแช่เย็นเนี่ยน้ำน้ำฝนเนี่ยไปแช่เย็นแล้วก็โรยดอกมะลิ
ๆอืม อืม
หอมมาก
ใช่หอมชื่นใจ
ชื่นใจเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าละเพราะว่าแถวฝั่งธนตรงที่อยู่ตรงเนี้ยนะครับเป็นแบบว่าแหล่งแบบว่า
อืม
<laughs> หมดแล้วเราไม่กล้าที่จะลองน้ำเพราะว่ามลพิษเยอะตอนนี้นะครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รองน้ำแล้วหรือว่าเราจะใส่ไว้ในภาชนะปิด
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยน้ำอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าที่สำคัญเลยก็จะต้องล้างมะลิให้สะอาดแล้วก็ดูด้วยว่ามีหนอนมีสิ่งเจือปนอื่นๆมาด้วยหรือเปล่า
อืม อืม เออและการเลือกมะลิที่ลอยอะครับคุณหมอครับที่ลอยลอยดอกมะลิเนี่ยเราจะคัดยังไงอะแบบว่าจะเป็นแบบบานเลยไหมหรือว่าจะเป็นตุมๆที่แบบเอามาร้อยร้อยดอกไม้ตรงนี้ครับเราจะคัดยังไง
ค่ะ ค่ะ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ในส่วนของอาหารหรือว่าใช้กลิ่นหรือทำเครื่องดื่มเงี้ยค่ะแนะนำว่าเป็นดอกที่กำลังจะจะบาน
ครับ อืม
ตุนเขาเรียกอะไรใกล้ๆจะผลิ
ใกล้ใกล้ใกล้จะอ๋อที่แบบว่าที่มันแบบตุ่มๆนี่ก็จะไม่เห็นข้างบนแต่ถ้าเริ่ม
จะแบบ อ่า อ่า เริ่มผลิผลิออกมาใช่ค่ะ
แตก ผลิออกมาแล้วนะอันนี้อันนี้ใช้อย่างนี้ได้
ใช้ได้ค่ะถ้ามันบานแล้วเนี่ยกลิ่นบางทีอาจจะ
แล้ว
แบบ
แล้วพอนี่ไปแช่น้ำเนี่ยมันจะบานเองใช่ไหมในน้ำอ๋อ
<laughs> ใช่ เดี๋ยวมันก็จะแบบค่อยๆ
อ๋อ
ผลิออกมาค่ะ
อืมเหมือนรื้อฟื้นความหลังไงไม่รู้นะครับวันนี้
ใช่ค่ะแต่ถ้าดอกดอกมะลิไปลอยไปไปลอยเนี่ยเขาก็จะใช้ดอกตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ ครับอืมครับอ๋อตรงนี้ก็บอกเนี่ยแหละครับที่ผ่านมาภูมิปัญญาไทยของเราเนาะ
ใช่
ใช้ทั้งเอาเป็นอาหารผสมผสมของขนมอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช้แบบเอาไปทำวุ้นวุ้นใส่กลิ่นดอกมะลินะคะหรือว่า
อ๋อ เออผมเคยทานนะอันนี้นะ
หอมค่ะแล้วก็แบบสดชื่นด้วยนะคะแล้วก็
เออ
เจ้ามะลิเนี่ยเขาจัดอยู่ในเกสรทั้งห้า
อืม
ก็คือมีมะลิพิกุลบุญนาคสารพีบัวหลวงนะคะแล้วก็เราก็นำตัวเนี้ยมาทำเป็นชาเรียกว่าเบญจเกสรเนาะ
อืม อ๋อ อืม
ก็มีสรรพคุณที่ช่วยผ่อนคลายแล้วก็ช่วยบำรุงหัวใจค่ะ
ครับ โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งนะครับเราทานเป็นแบบแบบนี้เขาสำเร็จรูปเป็นแพ็กเกจแล้วเดี๋ยวนี้นะซื้อทานได้เลย
ใช่ค่ะ อ่า ใช่แต่ก็ต้องดูดีๆนะคะหนึ่งการเก็บรักษาเนาะถ้าเกิดมาเป็นแพ็กเกจแล้วอาจจะ
นะครับ ครับ
สีคล้ำเกินไปหรือว่ามีสิ่งเจือปนอื่นๆมีแมลงตัวเล็กๆอันเนี้ยก็ไม่แนะนำค่ะ
อ่าละครับและอีกอย่างหนึ่งคุณหมอนอกจากอาหารละเรามีทำอย่างอื่นอีกไหมมะลิ
อ่าเราก็นำไปทำพวกผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสบู่แชมพูนะคะหรือว่าครีมทาผิวกลิ่นมะลินะคะนอกจากพวกผลิตภัณฑ์พวกนี้เราก็ทำเป็นเครื่องหอม
อืม อืม อืม
เครื่องหอมอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเทียนหอมอโรมานะคะหรือว่าน้ำมันนวดหรือว่าน้ำหอมต่างๆอันนี้ก็มีกลิ่นมะลิเช่นเดียวกันค่ะ
เออ ครับ อืม ดอกมะลิแพงครับยังไม่ได้ซื้อให้คุณแม่นะครับลูกๆคนไหนที่ไม่กลับไปว่า
อืมค่ะ
<laughs> กลับไปหาคุณแม่เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ก็ได้นะผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของมะลิเนาะแทนสื่อรักแทนใจ
ค่ะใช่ค่ะ เก็บไว้ได้นานด้วย ใช่ค่ะ
นะครับให้แม่ได้อันนี้นะครับเราอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของไทยๆเนาะที่มีส่วนผสมของ
ใช่
เอ่อสมุนไพรไทยตรงนี้นะครับโดยเฉพาะมะลิเอาละครับตอนนี้เราก็มีเกี่ยวกับเรื่องข้อแนะนำนิดนึงนะครับการใช้มะลิบางทีก็ต้องมีข้อแนะนำตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับเราจะแนะนำอย่างไรครับว่าควรใช้ปริมาณไหนหรือใช้อย่างไรที่ถูกวิธี
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกว่ามะลิเนี่ยมีกลิ่นที่หอมนะคะแต่ว่าถ้าการใช้มะลิที่หอมมากจนเกินไปหรือว่าเขาเรียกว่ากลิ่นแรงปริมาณสูงมากจนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้หรือว่าวิงเวียนศีรษะได้นะคะอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม อืม อืม
ข้อควรระวังในเรื่องของการใช้มะลิและที่สำคัญเลยอย่างที่บอกว่าการเลือกซื้อมะลินะคะไม่ว่าจะเป็นมะลิสดเราก็ต้องดูว่าเป็นแหล่งที่ปลอดสารนะคะหรือว่าไม่มีสิ่งเจือปนอย่างหนอนอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกว่าสิ่งเจือปนเนาะหรือว่าการใช้มะลิแห้ง
อืม
นะคะก็ต้องดูว่าสีของเขาเนี่ยมันคล้ำเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามีเศษอื่นๆเนี่ย
อืม ครับ
มาแบบปนเปื้อนอันนี้ก็ต้องดูดีๆ
เป็นเชื้อราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครั่บ
ใช ค่ะการเก็บรักษาเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะเช่น
อืม
ถุงซีลไว้เอ้มีรูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรใช้ค่ะ
เออ เราก็ต้องเลือกที่แบบว่าผลิตภัณฑ์นะที่แบบว่าจะเอาเป็นแห้งเราก็ไปดูที่แบบว่ามีคุณภาพนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับที่ขายอยู่ตามท้องตลาดมีการปิดซีลมิดชิดอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นะครับเราถึงจะเอามาใช้ได้ต้องคัดสรรดูแลใส่ใจนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เอาละครับคุณหมอครับช่วงสุดท้ายของรายการอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับในช่วงเทศกาลวันแม่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ เอ่อก็คิดว่าหลายๆท่านน่ะได้กลับไป
อืม
เยี่ยมหรือว่าไปหาไปไหว้คุณแม่นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณแม่เนี่ยแค่วันเดียวนะคะก็
อืมถูกต้อง
อย่าลืมนะคะว่ากลับมาแล้วเนี่ยก็โทรหาคุณแม่บ่อยๆนะคะหรือว่าเดี๋ยวนี้วิดีโอคอลคุยกันเนาะเหมือนมอบกำลังใจให้ทุกวันนะคะก็
อืม <coughs> อืม ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะอย่าลืมเจ้าดอกมะลิด้วยนะคะลองนำไปใช้ประโยชน์กันดูค่ะ
เอาละครับมะลินะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์สื่อรักแทนใจระหว่างลูกกับแม่และแม่กับลูกตรงนี้นะครับแต่เราต้องให้ความสำคัญคุณแม่ไปตลอดอาหารการกินการดูแลสุขภาพอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากคุณแม่เริ่มบางท่านเริ่มมีอายุมากแล้วนะครับศาสตร์แผนไทยก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพทางเลือกหนึ่งนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
สามารถที่จะนำมาดูแลสุขภาพคุณแม่ของเราทุกคนได้นะครับวันนี้ผมกับคุณหมอปอก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปณโอกาสนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ
Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ